สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับรีวิวรถใหม่ รถสุดแรงและเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าตื่นเต้นจากทั่วโลก วันนี้เรามีอีกหนึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองจากประเทศจีน กับรุ่น สองพันยี่สิบเจ็ด BYD Seal รถซีดานพลังไฟฟ้าที่ผสมผสานความสปอร์ต ความหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว BYD Seal เป็นหนึ่งในรุ่นที่ต่อยอดจากความสำเร็จของ BYD Dolphin และ Han โดยในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ทางค่ายได้ปรับโฉมใหม่ให้ดูพรีเมียมและโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมดีไซน์แบบ Ocean X Concept ที่ให้ความรู้สึกพลิ้วไหวเหมือนคลื่นทะเล ไฟหน้าแบบเลดทรงเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบรับกับเส้นสายตัวถังได้อย่างลงตัว กระจังหน้าเรียบลื่นแบบปิดเน้นอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มระยะทางวิ่ง ส่วนด้านข้างโดดเด่นด้วยเส้นโค้งที่ไหลต่อเนื่องจากหัวถึงท้าย เสริมความสปอร์ตด้วยมือจับประตูแบบซ่อนอัตโนมัติและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง สิบเก้า นิ้วส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวที่เชื่อมต่อกันเพิ่มความโดดเด่นและความรู้สึกหรูหราทันสมัย ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบเจ็ด BYD Seal ถูกออกแบบให้หรูหราและล้ำยุคไม่แพ้รถยุโรป วัสดุภายในใช้การตกแต่งแบบหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงตัดกับลายไม้และอลูมิเนียม มีไฟ ambient light รอบห้องที่ปรับสีได้หลายเฉดหน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้วแบบหมุนได้แนวตั้งและแนวนอน มาพร้อมระบบ Infotainment ใหม่ที่เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียงเต็มรูปแบบ มาตรวัดเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแบบดิจิทัลเต็มรูปพร้อม Head Up Display เพิ่มความสะดวกในการขับขี่เบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างนั่งสบาย เหมาะทั้งการขับในเมืองหรือเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่ให้มุมมองโปร่งโล่งและทันสมัย ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BYD Seal สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมระบบขับขี่อัจฉริยะ DiPilot ที่ช่วยผู้ขับได้อย่างครอบคลุม ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ทางด้านสมรรถนะ BYD Seal ใช้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ รุ่นล่าสุดที่ให้การกระจายน้ำหนักสมดุลและจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ สามจุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วระดับรถสปอร์ตไฟฟ้าเลยทีเดียว แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่รุ่นใหม่ขนาด แปดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึงราว หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ สามสิบ นาที นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนยังถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้ขับนุ่มแต่ยังคงความมั่นคงในทุกโค้ง BYD Seal ยังให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสารด้วยการเสริมฉนวนกันเสียงและกระจกสองชั้น ทำให้ภายในรถเงียบสงบแม้จะขับด้วยความเร็วสูง ระบบปรับอากาศเป็นแบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และมีระบบฟอกอากาศอัตโนมัติช่วยให้ภายในสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ สำหรับระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี และขับสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ให้เลือกตามสไตล์การขับขี่ของผู้ใช้ สำหรับราคาจำหน่ายของ สองพันยี่สิบเจ็ด BYD Seal คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดหก ล้านบาทไทย โดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีและคุณภาพการประกอบที่ใกล้เคียงกับรถยุโรประดับพรีเมียม โดยรวมแล้ว BYD Seal สองพันยี่สิบเจ็ด คือรถซีดานไฟฟ้าที่มาพร้อมดีไซน์หรู สมรรถนะจัดจ้านและเทคโนโลยีครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์พลังไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งความสปอร์ตและความสบายในชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ